ในเมื่อไม่มีใครเปิดก่อนก็ต้องเขย่าลูกเต๋าเสี่ยงดวงแบบนี้แหละ เปิดมาเป็นนาย ฮะ เป็นฉันได้ไงเนี่ย โกงไม่ได้ นี่ตาฉันบ้าง เดี๋ยวฉันจะปั้นให้เป็นรูปหน้านายเลยเขย่าเขย่าเขย่า เปิดออกมาสินี่ เป็นนาย เฮ้ย เป็นอย่างนี้ได้ไงวะ เอาละตานายเปิดก่อน อู้ มันจะไปยากอะไร มามา เดี๋ยวฉันเปิดให้เอง เสียเวลา แค่เปิดง่ายๆเนี่ย นี่แหละเหตุผลที่ฉันไม่อยากเปิดก่อนอะ เอาลูกสนุกกลมๆมาเปิดลูกสี่เหลี่ยม มันจะแทงได้ไง อ๋อ คิดออกแล้ว งั้นนายใช้ไม้ใหญ่ละกัน ทาแป้งให้ด้วยนี่ มันจะแทงได้ง่ายๆ สบายๆ เชิญ มันจะได้จริงเหรอ จริง เอาแทง นั่นไง เล่นกูอีกแล้ว มึงให้กูแทงลูกปิงปองไปเปิดลูกสนุก มึงใช้อะไรคิดนะ คราวนี้เอาจริงแล้วนะเพื่อน ใครแพ้เสียเมียนะเว้ย เออ เออ นายไปเอาเมียมารอก่อนเลย ระดับฉันนะมันเก่งอยู่แล้ว ฮะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย เปิดก่อนได้เปรียบ ระดับฉันน่ะไปฝึกมาจากอาจารย์หมาเหมัดกัดดากพี่ อู้ อ่อนไปดูฉัน นี่ ระดับฉันเนี่ยฝึกมาจากอาจารย์ต้มมาม่ากินตอนเย็น เป็นไง